คุณผู้ชมล่าสุดนี่เกิดเรื่องขึ้นอีกแล้วนะฮะกับชาวกรุงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่แหละเพราะว่าตึกสูงบางแห่งนะครับเกิดอาการสั่นสะเทือนขึ้นมาแถมยังถ่ายคลิปวิดีโอได้ด้วยเกิดอะไรขึ้นนะฮะคมรีแคปมาเล่าให้ฟังคืออย่างนี้ทุกคนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่แหละเกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นที่ประเทศพม่าแต่ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะมันถึงสัมผัสได้และก็รู้สึกได้ที่ประเทศไทยครับซึ่งแน่นอนว่าเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยทำให้ตึกสูงบ้านเรานะครับในส่วนของย่านราชดำริเนี่ยครับสัมผัสได้รวมถึงมีการอัดคลิปวิดีโอไว้ได้พร้อมกับติดแฮชแท็กในโลกออนไลน์อย่าง Twitter ครับบอกว่าแผ่นดินไหวเกิดขึ้นซึ่งเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้แหละทำให้สิ่งของที่แขวนอยู่เนี่ยเกิดการสั่นไหวรวมถึงไฟกระพริบถี่ตลอดเวลาเลยทีเดียวทำให้โลกออนไลน์นั้นนะฮะได้แพร่ภาพของคนจำนวนหนึ่งนะครับที่อยู่ในตึกสูงเนี่ยได้อพยพลงมาอยู่ข้างล่างและแน่นอนครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะฮะเมื่อลองตรวจสอบไปดูที่กรมอุตุนิยมวิทยานะฮะในส่วนของกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวคุณผู้ชมปรากฏว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ประเทศเมียนมานะฮะซึ่งห่างจากประเทศไทยไปนะครับในส่วนของจังหวัดตากเนี่ยกว่า200กิโลเลยทีเดียวซึ่งลึกลงไปนะฮะอยู่ที่10กิโลเมตรนะฮะและเมื่อมีการวัดแรงสั่นสะเทือนนะฮะมีขนาดแรงถึง6ริกเตอร์เลยทีเดียวทำให้ประเทศไทยนั้นนะครับได้รับผลกระทบการสั่นสะเทือนนี้ไปด้วยโดยเฉพาะในเขตของกรุงเทพมหานครรวมถึงจังหวัดนนทบุรีด้วยนั่นเองฮะและนั่นแหละครับทำให้โลกออนไลน์นั้นนะครับได้ติดแฮชแท็กแผ่นดินไหวเกิดขึ้นและก็เผยแพร่ภาพรวมถึงคลิปวิดีโอให้เห็นกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาและหลังจากนี้ครับทุกคนหากมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนั้นกรมอุตุนิยมวิทยานะฮะก็จะได้ออกมาแจ้งเหตุให้ทราบเพิ่มเติมครับและอย่าลืมนะฮะติดตามกันได้นะครับผมกับคมรีแคปนะครับสำหรับคลิปหน้านั้นจะมีข่าวอะไรมาอัปเดตกันอีกต้องติดตามกันไว้แล้วก็กดไลค์ด้วยนะฮะเรื่องไม่คมพี่ฟิล์มไม่พูดบอกเลย ขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ